โอเค
อันนี้คือ 3 รุ่นที่เป็นรุ่น performance ของตัว Iron ของ Callaway ชื่อโปรแต่ตีง่ายกว่าโปร
นะฮะโอเคเหมาะสำหรับโปรต้อง
ถ้าโดนกลาง contact มันจะแบบ
หวานเจี๊ยบ
ตีเบาหวิวเลย แต่ถ้าไม่โดนเนี่ยสะเทือนเลย
อ่า ใช่ใช่
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่คือรุ่นนี้มันก็มีคนตี
มีคนอยากซิ่งไงคนอยากซิ่งไงครับ
ใช่
อยากขับปอร์เช่อยากขับเฟอร์รารี่
อ้าวโปรต้องมาแอบฟิตซ้อมที่ Golf Channel Center เขาด้ว่ย
ใช ที่ Golf Channel Center ข้อดีของเขานะครับประชานคือ เราสามารถ drive ไฟเนี่ย แล้วเรามี Trackman Monitor ให้เรา
อืม
การซ้อมซึ่งได้ประสิทธิภาพ Quality แน่นอนที่นี่
นะฮะ โอเคแล้วก็มีร้านค้า
ใช่ร้านค้าของบริษัทเราก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ
ด้วยที่นี่ ครับครับทีนี้ผมได้มีโอกาสไปออกรอบกับเจมมา
ครับ
เมื่อวันก่อน
ฮะ
แล้วผมแอบไปเห็นเหล็กที่เขาใช้อยู่ ในรุ่นที่เขาใช้อยู่เนี่ยเป็นรุ่นที่โปรต้องเนี่ยกำลังถืออยู่ก็คือ Apex Series ใช่ใช่ใช่
Apex Series ครับ Apex Series คือค่อนข้างที่จะเป็น Performance Series ของ Iron ของ Callaway
อืม อืม
ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆ ซึ่งอื่นๆอาจจะเป็นรุ่น
อ่า
Distance แต่ว่าไอตัวนี้เป็น Performance ครับโปรชาน
โอเคเพราะฉะนั้นไอตัว
ฮะ
Apex Series เนี่ยที่ผมเข้าใจคือมันมีอยู่3รุ่น
สามรุ่นใช่ครับใช่ครับก็จะมี Apex CB
ใช่ไหมฮะ อ่า อืม
Apex MB แล้วก็ Apex Pro ใช่สามรุ่น
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวอยากให้โปรต้องพาไปดู Apex Series ด้านในช็อปหน่อย
ได้ว่ามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไร และเหมาะสมกับใครโอเคครับ
อืม ใช่ใช่ใช่โอเคครับ
เรียนเชิญ
นี่ไงโปรต้องตัวนี้เลยที่คุณเจมาใช้อยู่ตัว
ครับ
CB นี่ไง Apex CB ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
CB ใช่ใช่ ตัวนี้เลยที่เป็นอย่างที่ผมบอกครับ Apex Series เนี่ยโปรชันต้องอาจจะต้องทราบว่าเป็น Performance
อืม
Iron ของ Callaway
อืม
ซึ่งเหมาะสำหรับ ฝีมือที่ตีกอล์ฟมาระดับหนึ่งแล้ว
อ่า
จะบอกว่ามือใหม่เลยก็ไม่เชิงก็ตีกอล์ฟมาระดับหนึ่งแล้วที่ต้องการperformance ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เป็นรุ่นตระกูล
อ่า
Apex
เข้าใจถ้างั้นเดี๋ยวเรามาไล่จากที่ตีได้ยากไปตีง่าย
ไปถึงง่ายใช่ครับได้เลย
โอเค
ตัวอย่างที่บอกครับ ตัวที่ตียากที่สุดคือตัว Apex MB Muscle Back MB ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมครับ Muscle Back ก็คือ
อืม ใช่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  MB
มัดกล้ามใช่ไหม Muscle Back กล้ามเราต้องมีกล้ามตี เพราะฉะนั้นคนที่ตี
โหใหญ่
MB เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีพละกำลังที่ดี
อืม
มี performance ที่ดี ซ้อมเยอะๆ มีกำลังที่ถึง เพราะว่าด้วยตัวคุณสมบัติของมันเลยมันไม่ค่อยชดเชยความผิดพลาดเท่าไหร่
อืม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  ใช่เพราะว่ามันแบบบางแบบเทียบเลยนะ
เฉียบเลย โอเคถึงจะเป็นเหล็ก
บางมาก
forged ก็จริง
ใช่
แต่ว่ามันไม่ได้ชดเชยความผิดพลาดเลย ตีต้อง solid จริงๆ
ข้อดีของเจ้าตัว MB เนี่ยเราสามารถที่จะ shape shot ได้ ถูกไหมฮะ
เป็นระดับมืออาชีพเลย shape shot
ถูกถูกถูก
จะตีเข้าขวาเข้าซ้ายทุกอย่าง shape ได้หมด
อืม flight ball โด่ง flight ball ต่ำ
ต่ำใช่ครับใช่ครับเหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ค่อนข้างที่จะ
โอเคโอเค
serious golfer นิดหนึ่งแล้วก็ขยันซ้อมพูดตรงๆก็คือขยันซ้อม
โอเค อ่า
เหมาะกับ
เข้าใจ
MB Master Back
โอเคโอเค
ใช่ ตัวที่โปรชานบอกเลย อันนี้คือที่ตีง่ายลงมาหน่อยคือตัว Gravity Back
อืม
ใช่ไหมฮะ คือตัวเนี้ยจะตีค่อนข้างง่ายหน่อย
อืม
ชดเชยความผิดพลาดได้ดีกว่าตัว MB นะโปรชาน
ก็รุ่นที่แบบอินฟลูเอนเซอร์อย่างเจมาใช้แล้วก็พวกนักกอล์ฟในทัวร์
ใช่ ใช่
ใช้กันเยอะเลยเจ้าตัว CB
เขาใช้กันเยอะตัว CB เพราะว่าบางทีเขาต้องการตีง่าย อาจจะต้องการตีง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้เทรนด์กอล์ฟมันมาใหม่แล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะแจ็คนิคลอสสมัยอาร์โนพาเมอร์ที่เหล็กสมัยก่อนมันบางเจี๊ยบเลยเหมือน
อืม
MB อย่างเงี้ยตอนนี้เขาตีค่อนข้างที่จะเล่นง่ายขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือกีฬากอล์ฟเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่ามันเป็นกีฬาที่ไม่ใช่ว่าเป็นเกมที่ perfect
ครับ
คือมันเป็นเกมที่ of mistake คือเกมที่ผิดพลาด
ผิด ผิดพลาดน้อยที่สุด
ผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ทีนี้พอเราผิดพลาดเนี่ยมันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาช่วยชดเชย
ทดแทนใช่
หรือแทน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตัว
ถูก
CB ก็ตอบโจทย์
อืม
สำหรับนักกอล์ฟที่ อาจจะซ้อมน้อยหน่อย หรือว่าไม่ได้เข้า driving range สม่ำเสมอตัวนี้ก็เป็นทางเลือกให้ครับ
อืม อ่า
ตัวสุดท้ายก็คือ Apex Pro ชื่อเป็น Pro ก็จริง หน้าตาเหมือน Pro ก็จริง แต่ว่าตีง่ายที่สุด
อืม
ตัวนี้ เพราะว่าข้างในเป็นตัว Pocket เป็น Forging ก็จริง แต่ว่าเป็น Pocket ซึ่งสามารถตีให้ได้ระยะไกลขึ้น แล้วก็ค่อนข้างลูกวิถีค่อนข้างโด่ง
อ่าก็
ตัวนี้ก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟที่ต้องการตีง่ายง่าย ๆเลย
ใช่คืออยากให้ flight ball มันลอยหน่อย
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องเน้นอีกทีนะครับว่าตัว Apex Series ทั้งหมดเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็น Performance Series
ใช่ครับ performance
คือจะเป็นนักกอล์ฟที่เป็นมาระดับหนึ่งแล้ว Serious แต่ว่าอยากจะปรับแต่งใช่ไหมอยากจะหาพูดง่ายๆอุปกรณ์ที่จะมาเสริม
ครับ
flight ball ว่าตัวเองอาจจะต้องตีให้มันโด่งขึ้น หรือตีให้มันต่ำลง
ใช่ครับ ใช
หรือ่ต้องการ feeling ของเหล็กบาง
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะใช่
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลย ถ้าคุณซ้อมเยอะ ถ้าคุณอยากจะซิ่ง คุณก็ไป MB แต่ถ้าคุณซ้อมน้อยหน่อย
อืม
หรือคุณอยากจะชดเชยความผิดพลาดได้ดีขึ้นก็ CB
อ่า
แต่ถ้าคุณไม่ต้องหยิบจับมาตีได้เลย แต่แบบ ทรง look like a pro ก็นี่เลย Apex Pro
อ่าโอเค
นี่คือ 3 รุ่นที่เป็นรุ่น performance ของตัว Iron ของ Callaway
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมอยากจะให้โปรต้องเนี่ย test ทั้ง 3 รุ่นเลยใน Apex Series ทั้ง MB CB แล้วก็ตัว
ดีครับ
Pro
ดีครับเพื่อการตัดสินใจของคุณลูกค้าด้วย
ครับ โอเค
ครับ
โปรต้องตัวแรกใน Apex Series ที่เราจะ test คือเจ้าตัว MB
MB ใช่ครับ
อ่า
Master Black ก็คือตัวนี้เราอยากทดสอบก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตียากที่สุด
อืม
คือถ้าตีต้องซ้อมเยอะแล้วก็ compensate หมายถึงชดเชยความผิดพลาดแทบจะไม่มีเลยคือตีตามสวิงเลยสวิงยังไงก็ตีอย่างนั้น
อ่า
ถ้าใครอยาก performance เหมือนโปรต้องลองตัวนี้
แต่ทีนี้แบบพวกนักกอล์ฟสมัยก่อนนะคือจะพวกแบบแจ็คนิคคอสอะไรพวกแบบอาร์โนพาเมอร์นี่เขาใช้แบบรุ่นอย่างนี้กันนะ
ครับ โอ้โห บางเจี๊ยบ
บางมากเฉียบเลย
บางเฉียบเลยเป็นเหมือนมีดหั่นเนื้อ
ใช่
ใช่ ไหมฮะ steak knife ผมได้ภาษาอังกฤษแล้ว
steak knife steak knife
steak knife
พวก steak knife
steak knife knife แปลว่ามีดเนาะใช่ไหมฮะ
อ knight นั่นแปลว่าอัศวิน
อัศวินอ๋อ knight
ไม่ใช่อันนี้ knife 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 นี่แปลว่ามีด
โอเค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 ครับ
โอเคโอเคนะเข้าคลาส ABC
โอเค
โอเค
ได้
โอเคพร้อม
โดนไหมโอเค
โอเคก็คือออกไปตรงนะ
ครับ
คือ
เหล็กเจ็ด
มันต้องซ้อมเยอะอะรุ่นนี้คือพูดง่ายๆมันต้องซ้อมเยอะ
ต้องซ้อมเยอะใช่ใช่ใช่ต้องซ้อมเยอะต้องซ้อมเยอะ
ถ้าเราโดนไม่กลางจริงอ่ะในรุ่น
มันรู้สึกเลย ถ้าโดนกลางจะหวานเลย
ของ MB เนี่ย
contact มันถ้าโดนกลาง contact มันจะแบบ
หวานเจี๊ยบ
ตีเบาหวิวเลย แต่ถ้าไม่โดนเนี่ยสะเทือนเลย
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ absorb อะไรเลยสักอย่างเลยค่อนข้างจะถ้าขับรถก็เหมือนขับเฟอร์รารี่ขับแลมโบกินี่อ่ะสะเทือน
อืมอืม อืมอืมอืม
ถึงตับไตไส้พุงเลยอะไรประมาณนี้นะ
<laughs> ใช่
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่คือรุ่นนี้มันก็มีคนตีมันก็มีคนตีใช่
มีคนอยากซิ่งไงคนอยากซิ่งไงขับอยากขับปอร์เช่อยากขับเฟอร์รารี่
ใช่ ใช่
มันก็ต้องไปอย่างนี้อ่ะใช่
ใช่ใช่ก็ handling มันก็ใช้หน่อย
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมขอลองอีกลูกหนึ่งลองอีกลูกหนึ่ง
โอ้โห
ลูกนี้ก็ดี
ครับ
คือถ้าเราโดนไม่เต็มเนี่ยคือไอตัว
อืม
MB เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะไม่มีอะไรช่วยชดเชยระยะใช่ไหมถ้าเราไม่โดนกลางมันก็แน่นอนต้องเสียระยะ
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ถ้าเนี่ยอย่างที่เห็น3ลูกก็ค่อยตีได้ดีเรื่อยๆระยะก็เริ่มมาเรื่อยๆแปลว่าเราต้องซ้อม
โอเค
มันตอบโจทย์ว่าตัวนี้เราต้องซ้อมเยอะหน่อย
ครับก็อาจจะ single handicap พวกโปร
ฮะ ใช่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 ครับ
ทีนี้เราไปลองตัวที่2เลยรุ่นที่คุณเจมาเขาใช้อยู่
โอเค CB Apex CB ใช่ครับ
CB ใช่ใช่ใช่
Apex CB
อ่า
Gravity Back ซึ่งตัวนี้ก็ชดเชยความผิดพลาดได้ดีขึ้นกว่าตัวที่แล้ว
อืม
MB นี่แทบไม่ได้ชดเชยความผิดพลาดอะไรเลย ตัวนี้ยังอย่างน้อย อาทิตย์หนึ่งซ้อมสักวันสองวันผมคิดว่าตัวนี้ยังเอาอยู่
ใช่เนี่ยที่บอกเนี่ยวันสองวันเนี่ยที่ซ้อมเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องมากเลยเพราะว่าคุณเจมาเนี่ยนะเนื่องจากว่าเขายุ่งนะแล้วเขาต้องมีถ่ายละครถ่ายหนังใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งเขาก็ซ้อมอยู่ประมาณเนี้ยแล้วเขาใช้รุ่นนี้เนี่ยผมตอนนี้ผมตีด้วยนี่คือ performance ก็ได้ด้วยลูกนิ่งตัวที่ไม่โดนกลางหน้าไม้ลูกก็ยังคงไปอยู่ใช่ถูก
ครับ อืม ครับ ครับ ฮะ performance ก็ได้ด้วย ก็ยังไปอยู่ครับ นี่ขนาดตัวนี้ตีหลังลูกนะผมว่ามันก็ยังโอเคไปนะเห็นไหม
นิดนึง ใช่
ระยะก็ไม่น่าเกลียด
เอาไม่เป็นไรลูกแรกอาจจะโดนไม่เต็ม
โอเค
เดี๋ยวลองอีกสัก2ลูก
ครับ หลังนิด
ก็ spin rate ก็อยู่ที่ 6,000 นะก็ถือว่าก็โด่ง
ครับ
อยู่แต่ว่ายังอาจจะยังโดนไม่เต็ม เพราะว่า distance เมื่อสักครู่นี้ไปที่171
ครับ
ลูกนี้เสียงดีละ ลูกนี้เสียงดีละ เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ใช้2ลูกแรก ลูกนี้เสียงดีโอเคทีนี้ spin มันก็จะออกมาที่ 6,400 กว่า
ครับ
นะครับ total distance
ด้วย character ตัวผมเองอาจจะตี spin เยอะอยู่ด้วยไหม
เพราะว่าปกติโปรต้องเป็นคนที่ตี fade ใช่ไหมแล้วก็ระยะนี่ออกมาที่ 169แต่ผมคิดว่าโปรต้องยังเร่งได้นิดนึงลูกนี้ขอแรงกว่านี้อีกหน่อยขอแรงกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้กันในทัวร์เยอะถูกไหมครับโปรต้องตัวนี้ใช่
ใช่ครับ ครับ ได้อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ครับ ครับ นี่น่าจะดีละลูกนี้
โอเคใช่เพราะลูกนี้เนี่ยพอโดนเต็มขึ้นมาเนี่ย spin rate ก็ลดน้อยลงมาเป็น
ครับ
5,900 นะครับแล้วก็
ครับ
total distance ก็อยู่ที่164
ก็ถือว่ายังตีกรอบเป็นกลุ่มนะผมว่า
ใช่ใช่ก็สำคัญตรงนี้แหละครับเวลาเราตีเหล็กอ่ะตรงๆคือว่าเราต้อง make sure ว่าลูกมันเกาะกลุ่มถูกไหมฮะแล้วก็ spin rate ใกล้เคียงใช่ไหม
ครับใช่
carry ไปพอๆกันใช่ไหมว่าเราเวลาต้องเด็กเนี่ยที่มันตีได้แม่นยำเนี่ยมันต้อง
ครับ
Data มันต้องออกมาสม่ำเสมอถูกไหมฮะใช่
ครับครับ
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวอาจจะลอง test ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเป็น Apex Pro เนาะโอเค
จะได้เห็นกัน ตัวสุดท้ายรุ่นของ Apex Pro
Apex Pro ใช่ชื่อ Pro แต่ตีง่ายกว่า Pro
นะฮะโอเคเหมาะสำหรับโปรต้อง
เหมาะสำหรับผมเลยตัวนี้ Apex Pro เนี่ยเป็นตัวตีง่ายซึ่งตัวนี้เป็น
นี่ โปร
Pocket ซึ่งจะตีค่อนข้างง่ายแล้วก็ได้ระยะ ลูกก็ไม่ต่ำจนเกินไปก็ยังโด่งอยู่
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เพื่อเป็นความรู้นะเพิ่มเติม ถ้าเรา mix set ความหมายก็คือว่าเราผสม combo
Combo เขาเรียก combo set
ถ้าอันนี้อาจจะช่วยตีให้คนที่มีปัญหาเรื่องเหล็กยาวแล้วตีลูกไม่ลอย
ครับ ใช่ก็มาใช้ตัวโปร
อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ถูกไหมครับตัวโปร่ก็ได้แล้วก็ในเหล็กสั้น
ใช มา CB หรือ MB ก็แล้วแต่ใช่
ไม่ CB อะไรก็ได้คือเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็คะกันเป็นเซตได้ถูกไหมฮะโอเค
ใช่ ใช่ใช่
ถูก <coughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราลอง test ตัวโปรกันเลย แต่ลูกมันออกมาเร็วกว่านะ
ใช่
เมื่อกี้ จริงด้วย flight ball ต่ำลงมานิดนึง
ระยะขึ้นเลย
ที่ 5,800 แล้วก็ระยะขึ้นไปที่174 หลา
ครับ
แต่ก็ยังคง fade ตาม flight ball ธรรมชาติของโปรต้องเดี๋ยวลอง
ใช่ เดี๋ยวลูกนี้ผมจะลองตีพยายามให้มัน
สักสองลูก
สตาร์ทขวานิดนึง ไม่น่าจะตรงละลูกนี้
นี่
ก็คัดนิดๆแต่ก็ยัง
ลูกนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ167นะ spin rate ก็อยู่ที่ 6,000 ก็อย่างที่โปรต้องบอกคือโดยธรรมชาติเป็นคนที่ตี flight ball โด่ง
ใช่
อยู่แล้ว
แล้วก็เฟด
แล้วก็ fade โอเค ทีนี้ก็ได้เมื่อกี้นี่โดนดีไหมครับ
เมื่อกี้ ก็ clean นิดๆแต่ว่า hard club path ยังไม่ได้
โอเคเพราะว่าพอมันดึงปุ๊บเนี่ยมันเพิ่มระยะเลยแล้ว
ใช่
spin rate ต่ำลง
ใช่ใช่
เดี๋ยวขอเช็คอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งใช่ใช่
อีกลูกหนึ่งนะฮะ
ลองตีเป็น flight ball ธรรมชาติแบบ ของโปรต้องดู
ลูกนี้ผมว่า เนียนเลยตรงนี้ตีละเอียดเลย
โอเคโอเค
ตรงนี้ตี
อันนี้น่าจะเป็น flight ball ธรรมชาติ spin rate ก็ดี 5,790 สำหรับเหล็ก 7 นะฮะรวมแล้วเป็น
ครับ
172โอเคเลยครับสำหรับรุ่นของ Apex Pro
Apex Pro
ตอนนี้เราก็มี Data ครบหมดแล้วของทั้ง 3 รุ่นนะครับในตัวของ
ครับ ครับผม
Apex Series
ใช่ครับ
นะครับก็จะมี
MB CB Apex Pro 3 รุ่น
โอเค
ฮะ
ทีนี้หากใครอยากลองอยาก test อยากสัมผัส
ครับ
Product สินค้าหาได้ที่ไหน
เช่นเคยครับ Product ของเราทุกตัวเรามีสินค้า demo ให้ทดสอบไม่ว่าจะเป็น Transview Golf Reunion Golf Shop ตลอดจน Golf Partner ทุกสาขานะฮะท่านสามารถเข้ามาลองตีเพื่อเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับท่านและที่นี่จะมีคนแนะนำให้กับนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือเลยว่าท่านควรจะใช้ไม้แบบไหน นั่นนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะประกอบการตัดสินใจ ครับ
โอเคเยี่ยมมากเลยครับอย่ารอช้านะครับ ไปตามที่โปรต้องบอกเลยครับแล้วไป test เจ้าตัว Apex Series ทั้ง 3 รุ่นครับ